อยู่ไสหน่อย
ถามกันดิ
เจ้าของมาสิได้ยินจะปากแห้งไร
เออเออ
เฮาอยู่ในอันนี้ช่องคลอดสร้างเดี๋ยวนะช่องคลอดสร้างเดี๋ยวนี้ เฮากำลังเฮ็ดสร้างเดี๋ยวนี้
แม่งมีวะ
บาด สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับผมซุปเปอร์ยาวเด้อพอซุปเปอร์ยาว
ผมบ่าวโจซักครับผมพอลูกครูห้ามาแล้วขอกราบเจริญสุขเจริญศรีเจริญมั่งเจริญมีเจริญดีเจริญชัยพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ Channel ครับในรายการ
นั่น บ่าวโจศักดิ์ชาแนล มุมเมามุ
มุมเบามวน
ตัวหม้อสามตัว
<laughs> มากับเสียงหัวเราะ
เสียงหัวเราะบ่มีโศกเศร้าโศกา
กับเสียงหัวเราะอันเป็นธรรมชาติเสียงหัวเราะอันที่บ่ได้เสียแสง
มีตัว หัวเราะหัวขวนบ่มีหัวมีโต
<laughs> อุ้ยยังสิมีหอนหัวมีโต้พุ่นเลย
โศกาคือหยัง
โศกาโศกา
โศกา
ว่ากามีมัวเขาจะนะ
<laughs>
มึงมันตายหมดแล้วนะโซเลี้ยงกา
โซเลียงกาโอ้ยบ่แม่นเสาโศก
นั่นแหละว่าตมาพ่อพี่พ่อน้องนี่เห็นบ่
ว่าจะมาพอพี่พอน้องครับ
นางเมืองเขาอยู่นี่โอ้ขอบคุณนะครับเด้
ครับผม คร
อัลูกเต้าเหล่าหลานพ่อแม่ก็มาเด่นมาฟังเลย
บผม มาตัว
เราพ่อก็เด่นวันนะ
ยายก็ว่าลาเอ้ยเปิดช่องซุปเปอร์เน่าเบ้าโจสักให้เบิ่งแหน่ยายเฒ่าก็ได้ <laughs> กินข้าวแลงแล้ว
ไหว้
<laughs>
ก่อนที่นอนก็ไหว้พระตัว
ครับผม
ไหว้พระไหว้เจ้าเด้
แม่นผมก็ไหว้ซุมื้อตัว
ไหว้พ่อนี่บ่ไหว้เด้เที่ยงดื่มซึ่งพ่อมากินยังแล้ว
บ่กินเลย
เรายา
เรายาบ่กิน
ปลาปิ้งนี่กินอยู่
ปลา <laughs> กินแต่ปลาปิ้ง
ปลาปิ้งเท่านั้น
เรายานี่ละไว้แล้ว
เรายาไม่กิน
นั่นตัว
โอยาก็กินอยู่
ยาก็กินอยู่เอายา
ยาแก้ไขแก้ไข
เอา <laughs> ไปตึกว่าบุหรี่ยาสูบ
ยาแก้ไขแก้ยัง
ยาแก้ไขนี่กินอยู่ย่ำเจ็บย่ำไข้
กินอยู่ยังไขน้องตัว
ช่วงนี้ก็ระวังสุขภาพในอย่างน้อยช่วงอากาศเปลี่ยนแปลง
ด้านเรา เหมือนมัน
สิเขาว่าเขาเอิ้นหยังก็พอ เบิดฝนสิเขาสู่ต้นหนาว
อ๋อ ต้นหนาวปลายฝน
ปลายฝนต้นหนาว
ต้นหนาวเต็ม
<laughs> ปลายฝนต้นหนาว มันสิเบิดฝนแล้วสิเขาสู่หนาว
ปลายฝนต้นหนาว
สิออกจังน้อยก็ออกพรรษาเด้
ต่อไปหนึ่งว่า
เอ้า เว้าเรียงออกพรรษาพอดีตัวนี่แม่
ออกพรรษา
ได้ขออนุญาตพี่น้องเด้อฝากการฝากงาน
ออกพรรษา ออกพรร
ทีมงานหมอลำซุปเปอร์เน่าซีเซอร์อีสาน
บอกคนเนี่ย มัน
มีการมีงานบุญกฐินบุญแจกเขา
ไว้
บุญผ้าป่าต่างๆบุญสงกรานต์ปีใหม่บุญใดก็ว่าแต่เป็นบุญ
ไว้ กฐินนี่ล่ะ
ครับผม
ไปจ้างนี่เด้อ
ครับผมมาตัวมาหาอีพอซุปเปอร์เน่าเนี่ยหมอลำเฮามีครบทีม
จ้าง มาตัว เป็นหมอลำผ่าฉาก
มีผาฉาก
แล่นขึ้นแล่นลงเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเล่า
เปลี่ยนฉากป่าเป็นป่าเมืองเป็นเมือง
พระเอกนางเอก
น้ำเป็นน้ำพระเอกนางเอกครบทีม
ครบทีม
แดนเซอร์หางเครื่องนักดนตรี
เขา ครบหมด
เวทีเครื่องเสียง
ดนตรีสดหมด
โอ้ยคักพี่น้อง
เครื่องเสียงก็เครื่องเสียงก็สด
สดคือกันนะครับบ่มีแหงเลย
บ่มีแห่ง
เมื่อเช้านี่ไป
มาแล้วจักสูคาเมราเฮา
ซื้อกับข้าวมาคำให้แม่ค้าถาม
ว่า
เอาพ่อใช่เจ้าเล่นดนตรีวงไหนเหมือนทุกมื้อนี่พะนะ เอาเล่นวงพ่อยาวแล้ว
เออ
เอาแล้วท่านตายดิ
โอ้ยดอก
ตายที่ว่า
โอ้ย นั่งเธอเลยอยู่นี่แหละพี่น้อง
ยังมีชีวิตอยู่
ยังลมหายใจยังเป็นปกติอยู่
ว่าสิหลายๆ ว่าหลายๆ
ว่าหลายตัว
ว่าคือนั่งว่าหลายแท้
ก็เกิดโดนเนี่ยงเนาะ
เพราะว่ามันเกิดโดนแห้งโพด
แต่ว่าตั้งสมัยไหนแต่ผมเป็นเด็กน้อยจะว่าผมก็สิเฒ่าแล้วเนาะ
เอาฟังแต่ว่าศาลากลางหลังเก่าเนาะ
พูดอ่ะ
ไปเรียกทหารน่ะ
พูดอ่ะ
สมัยเรียกทหาร
ตั้งแต่สมัยเปิดอันเบิ้งเปิดอันตำราเบิ้งเปิดหนังสือเบิ้งหุ่น
ไฟไหม้ศาลากลางขอนแก่นเคยได้ยินบ่สัน
บ่ ครับผม
กันนั้นลาปีเลยเนาะพอไปเรียกทหาร
พูดอ่ะ พูดอ่ะ
พูดโดนมาสัน โดนบ่
เกิดโดนคักพี่น้องเกิดโดนคักแต่ว่ายังมีชีวิตอยู่
โดน ครับ ยังมีชีวิตอยู่
ครับครับยังรับงานยังออกแสดง
ล่ำก็ได้ล่ำก็ได้เดี๋ยวนี้
แมนครับผม
บ่ได้แต่ตีมวยอย่างเดียว ไปแต่ว่าไปตีมวยทีนึงก็ยังว่า
โอ้โหไปตีมวยพุ่นติเดี๋ยวนี้ก็ได้
ไปตีมวยหาหนึ่ง
เป็นไดบ้าเนี่ย
เตะถือปากหมอหนึ่ง เศร้า
เดี๋ยวเตะถึงปากหมอหนึ่งยังไง
มวยหนึ่งเขานี่ไหม
ฮะ
มวยหนึ่งเขานี่ไหม เขียนว่ามันนั่นขึ้น ไอ้เจ๊แก่ฮวนด้วย
เตะเลย
นั่นได้กินนะ
เตะเลย
แต่พุ่นบาดแต่พุ่นละเลยสมมาคารวะโหดเขายังดีคน
โอ้ มันโมเมนต์มวยหนึ่งเขา
เพิ่นว่านี่จะไปเครียดให้หมอหนึ่ง
โอ้ย บ่ให้เครียดให้
มันบ่แม่นแนวจะไปตีหัวหมานายแม่เก๊ก
ครับ
คันตีเตะหมอหนึ่งนี่อันนี้ล่ำบ่ซื่อเด้
ครับ
ว่าไปเตือนคน อย่าไป ตีหมอหนึ่งหมอยังนั้นเป็นบาปหมด
เป็นบาเบิดครับ
ตีหัวคุ้ยเขาจะไปตีสมัยนั้น ตายบ่คุ้ยตัวนี้ก็ได้เด้ก็คุ้ยนี่ผู้ไทยหน้าให้เขาอยู่กิน
ครับผม
หมอหนึ่งก็เป็นผู้เลี้ยงเขา จะไปตีมวยเซ็งจังบ่ได้เด้บาปเด้
ต้องย่อไว้
ย่อไว้
ยกไว้
เหนียวหัวเพราะเป็นผู้เลี้ยงเขา
โอ้แม่นแม่น
เป็นแม่ผู้หนึ่ง
นั่นแม่นแม่นเด้พี่น้องแม่นคว่ำแม่นคว่ำ
จังสามก้อนเสานี่ก็มีหยังมีเตียนคนเนี่ยนั่น
ครับผมเตียนยังไงพอ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยนั่น
สามก้อนเสาเนี่ย
นี่คือหลักของความเป็นอยู่ของมนุษย์
แม่นอยู่เด้เนาะที่จริงเพิ่นสิเอาสี่ก้อนก็ได้เด้เนาะ
ซี่ก้อนก็ได้
เอาห้าก้อนก็ได้เด้แต่ว่านี่เพิ่นเอาแค่สาม
มัน เตือนใจคน
เป็นสามก้อนเสา
เตือนใจ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เตือนไว้
เตือนไว้
เตือนไว้ให้เลิกถึงสามอย่างนี้
นั่น แม่นแม่นแม่นคือ
สิอยู่ดีมีแห้ง
ครับผมนั่นตัว
ตัว บ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยากตัว
นั่น ครับผม ให้อยู่น้ำกันเกาะกันไว้อยู่น้ำกันคือยังสามก้อนเสา
เพิ่นเรียกว่าวันคืนบ่รอท่านี่ปีเดือนบ่รออยู่
เพิ่นว่า ครับ
อายุเฮาก็บ่ยืนฮอดร้อยถอยลงมาเรียกว่าแจ
นั่น
มัจจุแลลำนาจาตันอยู่สุยาม
นั่น
นี่พากันตั้งนาไปสู่สายสวรรค์แน่เด้อไปบำเพ็ญท่านศีลคูสวรรค์แรงเศร้าเพิ่นมาตื่นมื้อเช้าให้ตักบาตรจังหันตอนกลางวันให้แต่งเพ่นค่อยคำ บุญสินำสนองอยู่กุศลสู้อยู่ทรงอานิสงส์ทรงอยู่สู้ขึ้นสู่สวรรค์
สา
คือ
ธุ
คำโบราณ
เอา
หน้าเพิ่นตอนนี้นี่เมื่อวานพี่ไปสิไปเผาใบไม้เนาะใบไม้แห้งนี่
ครับ
บ่ให้เผาด้วยน่ะ
เอาคือว่าให้เผา
เอ้าให้คลิปให้พี่เขียนป้ายให้เนาะ
เขียนว่า
ห้ามมั่วสุม <laughs> เรามึงไม่เห็นห้ามมั่วสุม
บ่กล้าเขียนเลย
ห้ามมั่วสุม
บ่ต้องมามั่วเลยเรื่องสุมเอาไปนี้เลยเรื่องสุมห้ามสุมอย่ามามั่วอยู่นี่
ก็เลยสุมบ่ได้
สุมบ่ได้
เพราะว่าติดป้ายไว้แล้ว
ติดป้ายไว้แล้วรักษาใบไม้ ให้เป็นปุ๋ยยาพืชพันธุ์ธัญญาหาร
เอาคนโบราณเพิ่นบ่สุมอีหลีเด้เพิ่นกวดต้อมไว้ต้อมไว้ต้อมไว้
ใส่เหงาไม่เห็นบ่หลวงปู่ทุกวัด
ครับ
เพิ่นกวดใส่เหงาไม้งามตัว
ครับผม
บักม่วงก็งามบักมี่ก็งามตัว
เปลี่ยนปุ๋ยไปในตัว
ห้ามมั่วสุม นี่ของเก่า
ๆของเก่าๆนี่ดีเด้พี่
เคยได้ยินใครหมักแข้งบ่
ค่ายหมากแข้ง
มะเขือพวงนี่
หมากแข้งมะเขือพวงเนี่ย
หมักแข้งนี่เป็นมะเขือใส่แกงใส่ผักขี้เหล็กนี่ก็มะเขือก็บ่ขมเด้
แม่นครับ
เขียเนี่ยเขียแกงพะแนงที่ก็
แกงพะแนงก็ต้องใส่บักแข้ง
ใส่แกงเขียวหวานกับบักแข้งเด้
ครับแม่น
เป็นยา
บักแข้งบักแข้งพี่น้องผู้บ่ฮู้จักก็ขออนุญาตเด้อบักแข้งคือบักเขือพวงภาษาภาคกลางเรียกว่ามะเขือพวงบ้านเฮาเอิ้นมะแข้ง
มะแข้งเป็นพวง
ครับผมเป็นพวงเป็นพวงน้อยๆเขียวๆแกงใส่พะแนงอู้แซ่บน้ำพริกกะปิก็แซ่บกับป่นนี่โบ้ยตายขึ้น
จำป่นปั๊บ เอาเส้นในมา
ทิมควัน
ทิมควันนี้มากับป่นโอ้ตายขึ้นอยู่แซ่บ
ว้ายแซ่บตายขึ้น
หอมแห้งเจ้าหน่วยแก้อะไรนะ
ครับหน่วยพอดีหน่วยพอดี
เอาเนี่ยพอดียังป๊อ
แซ่บแซ่บโอ้มาแข้ง
นั่นล่ะ
ประกอบอาหารดี
บ้านนี้สมัยนั้น
ครับ
ค่ายมาแข้งอุดรธานีเคยได้ยินบ่
ค่ายมาแข้ง
ต้นแข้งตัวนี้คู่บ้านคู่เมืองมาดิ4 ล้านปี
ป๊าดปานนั่นติบ่ มาแข้งต้นเนี่ย
ต้นนี้ เป็นหมากว่าซ้อคนในเขียนในกินมาแข้งต้นนี้หมด
ในเขตนั่นน่ะ
จนว่าตายแล้วก็เลยตัดต้นเฮ็ดกอง
มันต้นใหญ่ปานนั้น
เอ้าต้นก็มาแข้งเนาะ
4 ล้านปี บ่มันก็สิใหญ่เนาะ
ใหญ่เนาะ
บักแข้งต้นนั้นคือเฮ็ดกองเลย
เฮ็ดกองเลยคูณดอกเฮ็ดกองตี ได้ยินฮอดพื้นบาดาล
กองมาแข้งเนี่ย
กองมาแข้งด้วยเนี่ย
ป๊าด
พอตีตึ้งแบบนาคขึ้นมาเลย
ตีกองมาแข้งมาได้พญานาคขึ้นมา
พญานาคขึ้นมาเลย นี่นักกินเนี่ย
ครับ
วัดหิมวัด เปียวนาคเลย
เกิดบ่ทันเกิดบ่ทัน
เพิ่นบ่ให้ฟังดอก
ครับ
เพราะเขาบ่เห็นกัน
ผมนี่เกิดบ่ทันหั่นดอก
พอเกิดพระท่านกันบ่ทันกัน
4 ล้าน
4 ล้านปีเนาะ
ตีกองมาแข้งตึงตึงตึงพญานาคขึ้นมาเลย
นาคขึ้นมาหัวแดงเป็ดเป้งเป้งร้อยผุ่นเขาลำของลวงล่างลวงล่างหมด ว่าบ้านนี้เสี่ยงเมียงก็เลยว่า ว่านาคเนี่ยมันสิมากัดคนที่เลยสร้างอันอัดเปียวนาค
อัดเลยอัดไปเลย
สร้างโบสถ์อัดเปียวนาคเลย วัดหิมวาสนี่แหละ
ครับ
อุดรธานี
อุดรธานี
อันนี้ไปถามผู้เฒ่าผู้ยังไว้ฟัง
ครับสร้างอัดแปลวไว้เลยสร้างโบสถ์ไว้
เลยนาคบ่ได้ขึ้นเท่าซุมื้อนี้
ปัจจุบันก็อัดไว้หั่นละ
กองหมากแข้งก็เลยเป็นกองศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นก็เลยอ๋อเชียงเมียงก็เลยไปลองน้ำโขงจักไปไสบ่นี่บ่เห็น
บ่เห็นเลย
หายไปเลย
กองหมากแข้ง
หายไปเลย มันของทิพย์เนาะ ของเทพเจ้าเนาะ
ครับ
หายไปเลย
โอ้ย บ่เป็นตาเสียดาย
นี่แหละกองหมากแข้งก็เลยเป็นของศักดิ์สิทธิ์ บ่ได้ตีบ่ได้นาคขึ้นมาโลด กองหมากแข้งนี่เรื่องจริงเด้นี่
ครับ
ประวัติมาซั่น เมืองอุดรธานีเป็นเมืองที่มีอิทธิฤทธิ์หลายหลากคืออุดรธานีเฮา
ครับ
เมืองอุดรฟังเนาะ
กองหมากแข้ง
กองหมากแข้งนี่แหละ
ซุมื้อนี้บ่มีเลย
บ่มี มีแต่กองมะเขือหลายซุมื้อ
เอ้า กองมะเขือ เอ้า กองมะเขือมาแต่ไสอีก หลายมาแต่ไสอีกกองมะเขือ
เอากองมะเขือตลาดสด ตลาดใดมีหมด
คนเชื่อไปเครื่องนึงแล้วเด้อเนี่ย กองหมากแข้งคนเชื่อไปเครื่องนึงแล้วเด้อเนี่ย
เอาเรื่องจริงเนี่ย กองหมากแข้ง แต่ว่ากอง
กองมะเขือแม่
เอาไป
มาจังได๋
เอา เขากองไว้มันขายบ่ออกอะไร กองมะเขือไปเบิ่งเอาตลาดสดพุ้นน่ะ หน่วยขาว หน่วยลาย หน่วยคางกบ คางมะกบ บักเขืออันหำมา บักเขือมีเบิดตัว
ตลาดนัดบ้านฝางนี่ก็บ่อึด
มีเบิด เบิ่งเบิดกองมะเขือหลายแฮง แต่ว่ากองมะแข้งมีกอง มีเดียวเดียว ตีพญานาคเนี่ย สอตายก็ดอกก็เดียว แต่ว่ากองมะแข้งเป็นกองศักดิ์สิทธิ์
เอ้า มันเกิดบ่ทันเนาะ ก็อยากฮู้จักเนาะ ก็สอตัวเนาะ
จนว่าเป็นค่าย
ผู้เกิดโดนแหม
จนว่าเป็นค่ายกองมะแข้งมาซุมื้อนี่
ค่ายกองมะแข้งคือค่าย
ยังเอาศูนย์ยังซุมื้อยังก็ค่ายยังลืมชื่อเพิ่นนั่นล่ะ
เปลี่ยนแล้ว
ซื้อยาว ซื้อยาว ซื้อยาว
เออ นี่ละ
ตะกี้เอิ้นเป็นค่ายมะแข้ง
ค่ายมะแข้ง
โอ้
ค่ายมะแข้งเขาเอิ้น
เอิ้นมาแต่พุ้นเลย
เอิ้นมาแต่พุ้นเลย ที่มาจะมากองมะแข้งนั่นละ
4 ล้านปีอาจารย์ใจ
4 ล้านปี
มันหน่อยบ่ 4 ล้านปีอะ อ่านมึงเอา
ขอนแก่นเขาก็ตั้ง 200 ปี
อันนี้ 4 ล้านปี
อุดรก็ไล่ๆ กันตัว
บ่ มาก่อน มาก่อน
มาก่อนนี่
เออ โอ้
นี่แหละที่มาของเมืองอุดรธานี
นั่นๆ
เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์อันดับหนึ่งของโลก
ปัจจุบันนี่วัดหยังก็วัดชิมวาส
ชิมวาส
อยู่อุดรธานี
ตอนนี้เพิ่นสร้างโบสถ์อัดแปวนาค
เพิ่นก็ยังเขียนประวัติไว้อยู่
มีอยู่
นะ มีประวัติบันทึกไว้อยู่ บ่าวโจซักเคยไปเทื่อหนึ่งวัดนี่
บ่มันฮูนาคเด้ แปวซื่อ
ครับ แปว แปว
คือแปวแง่เนี่ย
แปวคือทางออกมัน
เอา ก็มีแปวกันที่พญานาคก็ได้
เอา มีคือกันเนาะ สัตว์ใต้ดินมีแปวหมด
อ๋อ ครับ
มีแปวหมด คนนี่เอิ้นแป้ว
คนเอิ้นแป้ว
เออ คันซอใส่เป็นแป้วล้วนคนก็ได้ อันนี้แปว
อันนี้แปว
แปว แป้วเบิ่งอันนี้
ครับผม
แป้ว แปว แป้ว แป้ว แปวนั่น
สัตว์ใต้ดินสิบ่มีแปว มีแต่อึ่งเหรอ
อึ่งหรืออ้น
อึ่งหรืออ้น
เขาเอิ้นมาอ้น
บ่แม่นขุดฮู
โอ้ย คุณอ้นพอย้อนน่ะ คุณต้องไปถือโปมาโลด
อ๋อ นั่นตัวพี่น้อง โอ้ย คันบ่เกิดโดนบ่ฮู้เด้ครับพี่น้อง
นี่เจื่อไว้เด้อ
ครับผม
เนี่ยพี่น้องก็แล้วเจื่อไว้เด้อ
กองหมากแข้ง
กองหมากแข้ง
ประวัติอยู่อุดรธานี
แปวแง่อยู่วัดสิมาวาสเด้อ
แปวพญานาค
อยากเห็นกองหมากเขือไปตลาดสด
<laughs> แต่ว่ากองหมากแข้งนี่ไปเบิ่งตอนนี้มีแต่ฮอย
มีแต่ฮอย
มีแต่ฮอย มีแต่หลักฐาน
มีแต่ซื่อ
มีแต่ซื่อ
ค่ายหมากแข้ง ค่ายหมากแข้งมาทุกมื้อนี่ละ
ครับผม
นั่นล่ะหม่องเพิ่นเอากองไปไว้อะ เขียนไว้
โอ้
อุดร ว่ามันอุดรเนี่ย อูดอนเด้
ตะเกีย จริงๆ แล้วเพิ่นสิว่าอูดอน
พ่อแม่นี่ ท้าวหยังบ่ลืมชื่อเพิ่นละ อันลาดลาดได้ละ ลงไทย
ครับ
สร้างหลายเสียหลาย เลยเขียนอูอยู่ดอน เฮ็ดนาจังซี่ เขียนอูสูงๆ พุ้น ย้านเสียมากินลูก
ย้านเสียมากินลูก ครับ
เขียนไว้ดอนสูง อูนี่เขียนสูงๆ เลย อู ก็เลยมาอูดอนมาสู่มื้อนี่
ก็เลยว่าอูดอน
เลยเป็นอุซื่อๆ เด้
มันเลยก็เลยเพี้ยนมาเป็นอุดอน
เลยเขียนอูไว้ คือว่าเถียงนามัน ตะกี้เถียงนาต้องสร้างลอดได้เด้
ครับ
จังจะเป็นเถียงนาได้สมัยก่อน
กันสิงสาราสัตว์นำ
สิงสาราสัตว์มาตัว มันอูเนี่ยแขนพุ้น อยู่ปลายยางพุ้น เฮ็ดว่าตอกท่อขึ้นไปแขวนอูไว้
ครับ
ย้านลูกตาย
ย้านลูกตาย
ย้านตายยาก
อันนี้ประวัติมาจั่ง
ประวัติมันขันไว้ตอน ขันไว้เขียนมาตาม เอาลูกมาตามมาได้ กะแว่ กะแว่ เหมือนแม่ก็ขึ้นกกไม้ไปบีบนมให้กิน
ครับ
ลงมาดำนา อูดอนมันอู
โอ้โห เอ้า มาผัดว่าอีกแล้วพี่น้อง ผมก็ได้ยินเด้
ฮู้จักไว้เด้อ
ผมก็ได้ยิน คือประวัติเพิ่นมาจั่งซั่น
ประวัติมาจั่งซั่น
ผู้สร้างผู้แปลงเมืองอุดร
อุบลคือกัน อุบลกับอูสูงกันล่ะ เป็นอูเด้อ
เอ้ย อูคือกัน
เท่ากับกันสนาม กันสนามหยังเนี่ย กันสนามหยังเนี่ย
ครับ
เนี่ยเขียนอูไว้นี่ก็
เขียนอูคือกัน
เออ อู อุบล อู อยู่อุบล อูมัน เลยเป็นอุบลมาทุก
ก็เลยเป็นอุบล
คันเว้าไปอีกมันสิมี คันเว้าไปอีกมันสิมีฮอด
มันมีหลายเด้นี่
มันสิมีฮอดอู่ทองเด้บัดนี้
ว้าย มีเนาะ <laughs> มันมาซั่นนี่ นี่ที่มาของอุ คำว่าอุ
คำว่าอุ
มาจากอู
มาจากอู
เด้อ
ส่งคือสิแม่น
ลูกหลานเข้าใจตามนั้นเด้อเขารัสสะจากอูมาเป็นอุ
ครับผม ครับ ครับ
เขาเรียกว่ารัสสะเด้อ
ตัวผู้บ่ทันฮู้จักก็รับฟังไว้
รับฟังไว้
ฮู้ไว้ ผู้ฮู้จักแล้วก็ถือว่าซ้ำเติมให้
คันผู้ว่าบ่ทุกเดือนก็ฟังไว้คือกัน
<laughs> คันแม่นอาจารย์ซัดดัมฮูซันก็สิว่าซ้ำเติมให้
ซ้ำเติมให้
นั่นเป็นที่มาของ
นี่ที่มา
กองหมากแข้ง
กองหมากแข้ง
แต่ว่ากองหมากเขือยังมีอยู่เท่าปัจจุบันนี้
เพราะในบุญมีนี่ก็ เราเป็นคนศักดิ์สิทธิ์เนาะ อายุ 80 กว่าปี
พ่อใหญ่บุญมี
นี่
ครับ
มีเฮา
ครับ ครับ
อยู่บ้านนาดี
ครับ พ่อใหญ่บุญมีบ้านนาดี
บ้านนาดี
ครับ
พ่อใหญ่ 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 ไปหยังล่ะสู ไปหยังล่ะเฮ้ย บักทิดมีแต่ละมึงมาหยังอ่ะ เอ้ย ออกมา มาดิ บักมา ออกมาเนาะ บักมีมันตายแล้วเนาะ มาบักมี หลานเพิ่นนี่
หลานเพิ่น
บักมา มาพอดี อันพ่อใหญ่ อันว่าสิมาเว้าพ่อใหญ่นี่ ข่อยได้ขึ้นบ้านใหม่มื้ออื่นเด้อ เจ้าไปขึ้นบ้านใหม่ข่อยแน่เด้อ
เออ
เออ เอา มึงขึ้นบ้านใหม่เดี๋ยวมื้ออื่นแม่นบ่ เออ จะดอกพ่อใหญ่สิไปขึ้นมาเบิ่งเด้อ มื้ออื่นพ่อใหญ่เบิ่งก็ดอก พะนะ
เออ ให้มันมี <laughs>
ฮอดมื้อมา ถ่าแลงๆ อยู่ บักมา
ถ่าพ่อใหญ่อะ
ถ่าพ่อใหญ่สิพาขึ้นบ้านใหม่
เออ เอาแล้วบ่ไปเสียง
เอ้า ไปเลย แล่นมาหาลาว เอา พ่อใหญ่เจ้าคือบ่ไป ข่อยว่าเจ้าว่าไปขึ้นบ้านใหม่ข่อยแน่ บ่มีผู้เว้าผู้จาให้ข่อย โอ้ย กูไปเบิ่งแล้ว มันสูงโพดเว้ย กูขึ้นบ่ได้ดอก กูก็เลยมา พะนะ <laughs> มึงเฮ็ดสูงโพดเว้ย กูขึ้นบ่ได้ กูก็เลยมานี่ล่ะ กูเบิ่งแล้วมันสูง กูบ่สามารถได้ขึ้นได้ ว่าซั่น
80 กว่าปี
เออ เออ คันว่าไปเข้าบ้านใหม่ กูสิไปอยู่ พะนะ นี่มึงว่าไปขึ้นใหม่ กูบ่ไป กูบ่ขึ้นบ่ได้ มันสูง โอ้ย ถอดพี่ปอบเอ้ย หลาน นี่ ตัดปัญญาหลาน
เออ อยู่ไสล่ะซุมื้อนี้
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้ว บ่เหลือแล้ว
โอ้โห เราก็เฒ่าแล้วเนาะ เราก็ขึ้นบ่ได้แล้วบ้านก็เฮ็ดบ้านสูง
ขึ้นบ่ได้ เออ นั่นแหละ เราตายแล้ว
ว่าไปแล้วเราก็ได้ พ่อใหญ่บุญมี
นางบุญมี
เออ ไปขึ้นบ้านใหม่ว่าติ เอิ้นบ่ถืกทางตัวนั้น บอกเรา บอกเรา เราบ่เข้าใจตัวนั้น
ขึ้นบ้านใหม่ เนี่ย นี่แหละ เพราะว่าคนเฮานี่
ครับ
มันบ่คือกัน
ครับ
เพราะว่าการขึ้นบ้านใหม่นี่ก็สำคัญเด้
สำคัญ
ต้องมีคาถาพวกนี้ เคยเห็นบ่ขึ้นบ้านใหม่
เอา อันผม เพิ่นพาย่างอ้อมบ้านนั่นบ่
นั่นล่ะ ว่ามีหอบสาด
พอ หมอพราหมณ์ หมอพราหมณ์ หอบสาดหอบหมอน แม่นหมู่เจ้าลุกแต่ห้องหนแห่งแดนใด
เออ
คือมาฮอดพี้ มาหม่องนี้ เพิ่นสิเว้าไปมีคำคล้องจองดีๆ เด้
บักมาจะไว้ให้พ่อใหญ่มื้อจังซี่ล่ะให้
เออ ว่าสิมาเฮ็ดจังซี่ให้
สิให้ล่ะ แต่เราว่ามันขึ้นบ่ได้ ว่าขึ้นมา <laughs> เรามาขึ้นไหน เฮ็ดจังซี่ล่ะ
เออ
มันจะลุกแต่ก่ำจะได้น้อ มาใส่น้อ บ่ส่งยากส่งหยงแต่น้อ มาเคยต้องคน ยังไงขั้วไปสาย โอ้ย เห็นว่าใต้เพียรแล้วละ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ข้าวน้ำซ้ำปลากะบ่อึดบ่อยาก เป็นบ้านที่อุดมสมบูรณ์ อยากมาอยู่นำพี้ละ นี่แหละ
เออ
เออ อย่าสั่นก็ได้หยังมาเนี่ย เราได้น้อมอ เออ เนี่ยลูกท้องม่วงลูกคังก็ไม่ได้มามอง เพิ่นว่ากันดอก
แม่นครับ เพิ่นว่าไปดีดี เป็นของรอๆ ดีๆ
นะครบนั่นละเด้ เออ ก็ครับ เอากันก็เชิญขึ้นเด้อ บ้านใหม่เลย
บ้านเก้าขึ้นบันไดก็มีคำว่าอีกเด้ 91 92 93 มีคำว่าอีกเด้
ขันที่หนึ่ง
เออ
อึ่งไข่ ข้างที่สองกบไข่ ขันที่สามนี่ไก่ไข่
โอ้ย โอ้ย
บ่ อันนี้บ่รัดไว้ซื่อๆ ดอก
รัดไว้
เออ เพราะว่าความมันมีคือเพิ่น
เพิ่นพุ่นเพิ่นสิเว้าว่า บันไดที่หนึ่งเป็นบันไดทอง บันไดที่สองบันไดเงิน หยังเพิ่นสิว่าไป
เออ ว่าไป
พุ่นน่ะ
นั่นน่ะคือการขึ้นบ้านใหม่
ตัวพี่น้อง
การขึ้นบ้านใหม่ก็สำคัญ
ประเพณี เออ ประเพณีขึ้นบ้านใหม่ทนทางอีสานเฮานี่ ซุมื้อนี่ก็ยังอยู่ ยังอยู่คือกัน
เพิ่นว่าบ่เชื่ออย่าลบหมึกนะ
ลบหลู่
โอ้ ลบหลู่เนาะ
โอ้ย มาลบหมึกจังได๋ ว่ามันเขียนกระดานแหม
เพิ่นว่าเสียเอาไว้
ครับผม
ฮีต 12 คอง 14 ฮีตยี่คองเกียงเรือนสามน้ำสี่เกียมผีเฒ่าเกียมเจ้ายืน
นะ
เท่าตัว
เป็นของโบราณที่ปฏิบัติดีมาเท่าซุมื้อนี้
โอ้ย
ผู้ใดปฏิบัติคือดี
นั่นแล้ว
ครับผม เฮ็ดตามเฮ็ดคองเฮ็ดเข้าไปหั่นตัว
นี่แหละจั่งพ่อบุญมีก็เราเป็นหมอพราหมณ์
ครับ
เป็นหมอพราหมณ์ เป็นคนที่รักษาไว้ซึ่งเอามรดกของอีสานบ้านเฮา
แม่น หั่นตัว บัดนี้อันแมงมี่มันมาแต่ไสหลายเด้อพ่อ มันมาจากไสแมงมี่นี่
โอ้ย แมงมี่มัน
พี่น้องเหลียวมาคือสิบ่เห็นดอก มันตัวน้อย อันปัดไว้ๆ นี่ บ่าวโจปัดอยู่นี่ บ่แม่นหยังเด้ ปัดแมงมี่เด้พี่น้องอันนี้
โอ้ย แมงมี่
ซุมื้อบ่มี มื้อนี้มันคือมีเห็นเด้ มันมาแต่ไสแมงมี่พ่อ
แมงมี่มันมาจากบักเดื่อตัว
ฮะ
หมากเดื่อ
หมากเดื่อกินเฮาเนี่ย
หมากเดื่อเป็นหมาก
เอ้า มาสิว่า
มันมายังไง มันไปบอกไข่ตะเหิงบ่
โอ้
เวลาบักเดื่อมันสิสูง มันสิไปหยอดไข่จังหั่นเลย
เออ
มันออกลูกหั่นเลย คันออกหมากไม้อื่น หมากไม้อื่นมันเปียกบ่หนา มันคนไม่กินลูกมัน เลยบอกบักเดื่อ
มันเลยไปหยอดอยู่หั่น
พอบักเดื่อตายปั๊บแตกเป็นแมงมี่เลย
เออ หลายหลายเด้
แมงมี่กับบักเดื่อเข้ากันเด้อ
บาดนี้มันเป็นหยัง มันคือมาตอมตา มันคือมักตอมตาคน
คือว่าตอมตานี่แต่กี้มันช้างคุยกัน เพิ่นเห็นช้าง เพิ่นอยากทำพันธุ์ช้างอะนะ
แมงมี่
แมงมี่นี่
เป็นไง บอกสู่ฟังแหน่
เลยช้างก็เลยกิน กำลังหากินหมากไม้หมากตูมหมากหยังตะลัง
เออ
มันก็หมุนเข้าไปเลย
แมงมี่
มันเข้าในอันอวัยวะเพศช้าง
เออ
มึงอยู่ไสเลย
ถามกันติ
เจ้าของมาสิได้ยิน อย่าปากแฮงหลาย
เออ เออ
เฮาอยู่ในอันนี้ช่องคลอดช้างเด้อเนาะ ช่องคลอดช้างเด้อนี่ เฮากำลังเฮ็ดช้างเด้อนี่
แมงมี่ว่า
บาดนี้บักตูมตกใส่หัวช้าง เอ๊ะ โอ้ ช้างว่า
เออ เจ็บอ่ะ
เอ้ย คนไม่แฮงเป็นจังซี่ล่ะ
แมงมี่ว่า
แมงมี่ว่า
โอ้
เดาคนไม่แฮงบ่ปานนี้ไผ แมงมี่ว่า ไอ้แท้ไปหมุนของเขาซื่อนะ นี่แหละครับว่า แมงมี่อยากได้ช้าง
เออ
คำโบราณมา
คำโบราณ เออ มันเกินเจ้าของ
มันเกินเจ้าของ อย่าคุย
แมงมี่ตอมตาซื่อก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้น
นี่แหละว่า เรียกว่าตาคนมันคือของช้าง
โอ้
มันก็เลยมาตอม
มันก็เลยมาตอม
มันว่าแม่นอันนั้นช้าง
มันว่าแม่นอันนั้นช้าง
เออ เข้าใจ เข้าใจตามนั้น
เออ นี่เอาคือพี่น้อง รับทราบแล้วก็เข้าใจ
นี่หน้าของแมงมี่
ตาคนนี่
แต่ว่าแมงมี่แมงวันนี่ความสะอาดสู้แมงวันบ่ได้
อ๋อ แมงวันมันสิสะอาดบ่องใด มันเป็นสุดยอด
แมงวัน
สิ่งสกปรกเลยนั่น
แมงวันเห็นบ่ เวลาจับหยังก็ซ่าง มันต้องล้างมือก่อน เช็ดมือก่อน
เอามาล้างมือจังได๋
มันยังบินหนี
จับปั๊บ
สังเกตมันบ่
แสดงว่าแมงวันนี่ คนเข้าใจว่าเป็นสัตว์ที่สกปรก
บ่แม่น
เป็นแมลงที่สกปรก
ผิดถนัด
ผิดถนัด เป็นแมลงที่สะอาดที่สุด
สะอาดที่สุด
จับปั๊บ
จับปั๊บ
ล้าง
เช็ดมือเด้อ บ่เช็ดมือบ่มีใบ
สิกินหยังกะซ่าง
กินหยังกะซ่าง
โอ้
แมงมี่นี่มักสกปรก แมงวันมักสะอาด
แมงมี่นี่มักสกปรก แต่ว่าแมงวันนี่มักสะอาด
มักสะอาด คันมือบ่สะอาดบ่สามารถสิบายหยังได้
เอาละพี่น้อง โอ้
โอ้ย เวลาสมควรบ่นี่
สมควร สมควร
ท่านผู้ชมที่รักและเคารพ ก็เว้าไปเสียล่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ อาวอาก็ได้ ลูกเต้าเหลนหลอนก็ได้เนาะ ท่านผู้ชม เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารได้ครับ พ่อค้าวานิช โอ้ ทั้งลูกหลานไปทั้งเมืองนอกก็หลายเบิ่ง
หลายหลายหลาย ไปเฮ็ดทำงานอยู่แดนไกล ต่างบ้านต่างเมือง ก็อาศัยคลิปอีพ่อซุปเปอร์ยาวกับบ่าวโจกับอาจารย์ชัยศิลป์นี่แหละ พอได้คลายเหงา
คลายเหงา พอบ่คืน
พอได้เป็นกำลังใจ คึดฮอดบ้านฮอดเฮือน
บ่คึดฮอดลูกหลานทางบ้านพี่แน่
ครับ
บอกลูกบอกหลานเด้อ คันสิกินข้าวนี่ เบิ่งตัวอย่างแมงวันเด้อ ล้างมือก่อนเด้อ ทำความสะอาด ทำความสะอาดมือก่อนเด้อ
นั่นแหละ ก็ขอให้เราทุกคนเด้อนะครับ มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนาเด้อ มีเงินร้อยก็เป็นเงินล้านลูกหลานเอ้ย ส่งเงินส่งทองก็อยู่ไกลก็ส่งเงินมาให้พ่อให้แม่ใช้แน่ เป็นบุญเป็นคุณทำมาค้าขึ้นเด้ มื้อนี้พ่อซุปเปอร์ยาว
ผมบ่าวโจศักดิ์
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ